อ่ะ อัดแล้วนะ
แป๊บนึงนะ หูฟังแม่งพันกันแบบ พันแบบ
พัน
พันแบบ ยิ่งกว่าจิตใจมนุษย์
เอ้า
<laughs>
เลี้ยวรถคดเคี้ยว
เหลือกำเนิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ข้ามข้ามข้ามไปหนึ่งวรรคก็
เอาเหรอ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ Memorandum เพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนเกมใหม่
จริงเหรอ
ไม่จริง
อ่า
ให้เขาไปดูเอาเองว่าเราเปลี่ยนเกมใหม่หรือเปล่า ไม่เปลี่ยนได้ไงนี่มันไม่ใช่ Diablo แล้ว
เพราะว่า Diablo รู้สึก Memorandum จะไม่ cast อีกแล้ว
เดี๋ยว cast เดี๋ยว cast ใครถามถึง Diablo เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไม่นานไม่นาน ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินหรอ
แต่ก็รอต่อไป <laughs> ขอเวลาว่างก่อน ช่วงนี้เครียด
เป็นไรเครียด
งานมันเยอะ ตอนนี้เรารอใคร
รอรอ <coughs> รอ เรารอรอ คิว ซี เอ็น
รอ คิว ซี เอ็น
อ่า คิว ซี เอ็น
คิว ซี เอ็น ไม่ออกมาสักที คิว ซี เอ็น
เคยเคยฟังเคยฟังเพลงเปิดตัว คิว ซี เอ็น มั้ย
อะไรคือเพลงเปิดตัว คิว ซี เอ็น
ไม่รู้
<laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ติดลิขสิทธิ์แน่
อืม ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ตอนนี้เราใช้เวลารอนานมาก
มายังวะ ไอ คิว ซี เอ็น
ก็จะเป็นการเล่นขำๆเนาะ
เล่นไปขำไป
เล่นไปขำไป เล่นแบบไม่เอาอะไรเลย เนื้อเรื่องไม่มี ไม่ต้องหาสาระจากคลิปวิดีโอนี้คือเล่นขำๆจริงๆ
อ๋อไม่จะหาสาระเหรอ <laughs> ไม่มีหรอก
เล่นกันไปเนี่ยจะจบ chapter หนึ่งเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็เล่นไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วนานเหลือเกิน คิว ซี เอ็น ทำอะไรอยู่
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเล่นยังไงเกมนี้
กรรม <laughs> มันเล่นยังไง เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลย
ก็ใช้เมาส์คลิกเดิน
จำฮัลโหลมาละ
คิว ซี เอ็น มาแล้ว
คิวซีคิวซีคิวซี
<laughs> รออยู่คนเดียวเลย
จ้างมาขอโทษ
พร้อมยัง
รอเดี๋ยวยังไม่ได้เข้าเกมเลย
กำลัง เข้า stream กำลังเข้า stream
ใจเย็น
กำลังเข้า stream เราจะชวนไว้ก่อนได้ไหม
ชอบตัวนี้สุดละ
ขอ ขอแบบลองชวนไว้ก่อนได้ไหม
นี่ นักเวทที่แท้จริงเลยต้องเกิดจากสีที่ผสมหลายๆสี
ที่เลื่อนอยู่ตอนนี้ไม่ <laughs> หาไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนวะ คิว ซี เอ็น คิว ซี อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อ่า invite to game ชวนไว้ก่อนมันจะขึ้นไหมอ่ะ
ไม่ไม่ขึ้น
เรากดเข้าร่วมเองก็ได้
เออมันกดเข้าร่วมเองได้
อ่ะกดเข้าร่วมเองก็ได้นะ ถ้างั้น
ก็ได้นะ
ก็ก็ได้นะ
ได้นะ เฮ้ยนานจังออกดีกว่า
อืม รีบ นี่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
เอาเหรอ
วันนี้เรามาอยู่กับ chapter หนึ่งนะครับ มีชื่อว่า The Fancy Menace
เมเนส เมเนสตรงไหนไหนตัวเอ็น
Menace Menace
I'm coming
Menace
เมเนส
Menace อย่าให้อ่านชื่อเพราะว่าอ่านผิดแน่ๆ
เมเนส
Menace หรือเปล่า น่าจะ Menace นะ Menace
เมเนส
เออ
เมนเอดเมนเอด
I'm com
The Fancy Menace
เมนเอด เนี่ยแปลว่า
password โทรสั่งไก่เลยครับ
อ่า
I'm coming
password โทรสั่งไก่
อ่าสิบเอ็ดสิบสอง
<laughs> โทรไปเลยเบอร์นั้นได้ไก่กินแน่นอน
นะ นิวออร์ลีนนิวออร์ลีน
นิวออร์ลีน <laughs> อันนี้ก็ไม่เถียง
อะไรอะไรอะไรอิ่มเมื่อไหร่ก็แวะมา
อันนั้นมัน อันนั้นมันเจ็ดถึงสิบเอ็ด
เออเหรอ แสดงว่าต้องเป็นแปดไม่เก้าก็สิบ
อื มนั่นแหละ
I'm coming
มาแล้ว
แต่เพื่อนขอเปลี่ยนตัวก่อนว่าตัวนี้
<laughs>
ที่นี่มันกากที่หายเลย
มีคนเจอประสบการณ์เลวร้ายมามาเล่นตัวนี้
มันให้มัม
ให้มัมให้มัม
ให้เราตั้งตัวใหม่แม่งเลย
ไม่ให้มัม
ไม่เอาเปลี่ยน
อืม
ทำไมมีทำไมมีหลายตัว
มงก็มีหลายตัวไม่ใช่เหรอ
มีไม่กี่ตัว
อ้าวจริงปะเนี่ย
จริง ก็มีหลายตัวแหละแต่ว่าก็ก็ไม่กี่ตัว
จำ
ก็ไม่กี่ตัว
อันนี้แล้วกันนี่
นี่มัน
เอาเอาไปทำอะไรนะ เอาไปเล่นดนตรีให้เขาฟังเงี้ย
เอ้ยต้องสีเขียวดิโรม smoke weed
นี่ก็สิ ทำ smoke weed every day
smoke weed every day
เงี้ย
ไหนวะ
เอาเอาเอาที่พอใจจะได้กด จะได้กดไหมเนี่ยวันเนี้ยฮะ
smoke weed
ไปไปไป
smoke weed
รู้สึกเหมือนรอดอทสมัยก่อนเลยอะห้าสี่สามสองหนึ่งอะ ข้ามได้ไหมข้ามนะ
ข้ามไปเลย
ทำเลย
โอเค วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราจะไม่เล่นเอาเนื้อเรื่องอะไรทั้งสิ้น
ไหนๆก็
เอาเอามาเล่นขำๆ
เล่นเอาตายกันเอง
เล่นเอาตาย
ปล่อย skill ใส่เพื่อนแล้ววิ่งหนี
<laughs> วันนี้จะครึ่งชั่วโมงนี้จะจบ chapter หนึ่งไหมก็ยังไม่รู้นะครับ
ผมว่าออกมาจากปราสาทหรือยัง
ครึ่งชั่วโมงนี้ยังไม่ได้ออกจากปราสาทเหรอ เอางั้นเลยเหรอ
ตายตาย
ตายกันรัวๆใช่ไหม อืม เราดูหลับกันทั้งห้องเลย ไปเราข้ามอย่างเดียวช่วงเนี้ย อ่า
Let's move let's move let's move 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 move
<laughs> คนแล้วเดินนำเพื่อนเนี่ยนะ
สายเขียวสายเขียว
<laughs> สายเขียวสายเขียว ข้ามรัวๆใช่ไหมนี่ไป
move move move
เกมนี้ก็จะให้
มันข้าม chapter หนึ่งไปเลยไม่ได้เหรอ
ข้ามไม่ได้ดิ เกมนี้จะให้เรารับบทเป็นนักเวทใช่ไหม ผสมธาตุ
เป็นอินโจ๊กเกอร์
เป็นอินโจเกอร์
สปีดดี้
เออ อินโจเกอร์
นั่นน่าจะเป็นอินโจ๊กเกอร์
อินโจเกอร์นี่ผสมได้กี่ลูกนะ สามลูกใช่ไหม อันนี้อันนี้เราไฮ
อ่าฮะ
เราผสมได้ห้าลูก ข้ามข้ามข้าม
อินโจ๊กเกอร์
ก็เนื้อเรื่องไม่มีอะไรมากคือมันโดนเพื่อนแกล้งนะครับ ยิงเวทใส่ตกมาใต้ดิน
สามคนเลยเนี่ยนะ
แล้วมันก็ถามว่าอยู่ข้างล่างใช่ไหม หาทางออกเองนะ กูไม่ช่วยหรอก แล้วกูก็ปิดประตูขังเลย ปิดประตู ปิดแผ่นไม้ <laughs> ปิดประตู
อะไร Save World Eat Banana
อ่า
เดินไง
อ่ะ เขาบอกว่าให้ไปหยิบ
อ่ะรู้สึกรู้สึกแหลก
เอ้า หยิบคนเดียวก็ได้ หยิบคนเดียวนี้ได้ออเอีย
เอ้ยเนี่ยเอ้า
อ้าว อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ มันเป็นระเบิด
อ๋อไม่มันให้เราฮิวเองเรียบร้อยแล้ว
ไม่ มันเป็น มันเป็นระเบิดเปล่า
ฮะ
เอ้ย
เอาอะไร
โอ้โห
กำ ไปเอ้า
เดี๋ยวนะไม่ผสม skill ไงนะ
เดี๋ยวเราจัดการเอง เดี๋ยวเราจัดการเอง อ่ะ
เอ้าทำไมเราตัดไม่ได้อะ
มันเป็นระเบิดไง
เอาเหรอ
คิดว่านะ ลอง ลองปาไปไกลๆดิ ลองปาไปตรงนู้นน่ะ เออน่ะ มันเป็นระเบิด
อ๋อ
เออ เอ้ย น่า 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 น่า
อ่ะงั้นถ้าถ้าเราเล่นคนเดียวเราก็ไม่ผ่านนะดิ
อ๋อ
ก็สวยดิ อ่า เขาบอกว่าตอนนี้ให้ใช้ไฟ ใช้ไฟ เราใช้ไฟจุด แบบนี้ดีกว่า โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น เรา เราฮิวไม่ได้ อ้าว The fuck ทำไมทำกันแบบเนี้ย
เอายังไม่มีเวทชุบ
ยังไม่มีชุบด้วย เอา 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 เอา
ขอโทษขอโทษ
นี่คุมยังไงวะ
มันมีฟิว มีฟิวด้วย ใช้ ใช้ก้อนหินดิ
เอ้าตาย
ใช้ ใช้ก้อนหิน ใช้ก้อนหินผสมกับไฟ ก้อนหินผสมไฟ แล้วมันจะยิงไประเบิดได้ไกลขึ้น
ตาย
เออ นั่นแหละ ค่อยๆไป
นะ
ค่อยๆไป
โอ้บอกแล้วช่
ช่ำ นี่ไง ชุบ ชุบได้แล้ว ชุบได้แล้ว กด กดอะไรนะ W A เออ
W A
กด W A แล้วจะชุบได้
ำ วิวเอ
แล้วก็ spacebar ทีนึง
ไปป่า เย้
ง่า
อีกที่ one more time
อ่า ไม่ ไม่ เราฮิวไม่ได้ เราต้องใช้สายฟ้าฮิว
อ๋อ
โอ้ย ไม่เป็นไร เราไม่เป็นไร เรา easy โอ้ย น้ำ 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 อ้าว เฮ้ย ทำไมทำกันอย่างเงี้ย ฮะ ทำกันอย่างงี้เหรอทำอย่างงี้
โใจเย็นใจเย็นอ้าว
ทำอย่างงี้เหรอ ทำ ทำอย่างงี้เหรอ ฮะ ยัง ยัง ไอคนนั้น ตาย
<laughs>
โอ้ ไปเถอะ โอ้โห วันนี้อ้าว
อ้าวกำ
กรรม
เราเปียกน้ำอยู่อ่ะ
ถ้ามันชุบตัวเองนี่ชุบไงนะเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเอ้ยมันนึง
อืม
ต้องเป็นสปอร์ต
ไปเถอะ
มองกด กดตรงตรงลูกกิ้งเมาส์ดิ
<laughs> คือถ้าถ้าจะไล่เวทใส่ตัวเองกดเมาส์กลางกด
อ๋อ
looking mouse heal ไงกด heal ใส่ตัวเอง
อืม
มงกดลูกกิ้งเมาส์เปล่าเปล่าเอ้ยมงไม่มีนี่นี่หว่า
คลิกคลิกขวานี่คือไล่ไปข้างหน้าแต่ถ้ากดชิปค้างแล้วคลิกขวานี่คือไล่รอบตัว อย่างอย่างเช่นอ่า skill heal เนี่ยถ้าคลิกขวาจะไล่ไปข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมยิงเป็นเลเซอร์แต่ถ้ากด shift แล้วคลิกขวาเนี่ยจะไล่รอบตัวอ่า แต่ถ้าเกิดกด shift คลิกซ้ายจะเป็นการเก็บลูกแก้วที่เราไล่ไว้ในดาบ อย่างเช่น ธาตุดินธาตุดินใช่ไหมธาตุดินเก็บไว้ในดาบอ่ายังเก็บไม่ได้อ๋อมันยังไม่ให้เก็บ
ของเราเก็บไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดินเร็วเดินเร็วทำไง
แล้วแล้ว แล้วติดเลือดไหลด้วยนะเนี่ย
เอ เอส ดี เอ้ยเออ เอ เอส เอฟ Space Bar
เอ เอส เอ ไหม
เอ เอส เอฟ เราไม่มี เอ เอส เอ อะ
มีดิ
เอ้ยเรามีด้วยว่ะ ทำไมมีอะ
<laughs>
ทำไมมีวะ
ที่จริงก็เล่นจบไปแล้วไงเก็บเวทมาครบแล้วแล้วก็คือถ้าเกิดมันไม่มีเวทไม่สนุก โอ้ทำไม
เราเกลียดเวลาติดน้ำมากเลย
อ่า I am the fat I am the fat I am the fat
<laughs> โอ้ยไปจนถึงเว้ย
อ้าวชิบหาย
เอาชิบหายแล้ว เอ้ยถึงเว้ย
อ้าว
อ้าวอ้าว เล่นเล่นเล่นอย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้เขาเรียกทะลึ่ง
อ้าว ทะลึ่ง อื้อทะลึ่ง
ทะลึ่ง
กำ
ทะลึ่งทะเอา ฆ่ามัน อืมโอ้โหก้อนหินเกือบร่วงใส่หัวอุ้ย อุ้ย ทำไมทำเนี่ยโอ้โหนี่มันฆาตกรรมหมู่นี่หว่าลุมกันฆ่าโอ้โห แต่ยังยัง ยังยัง จะเล่นบอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะเล่นบอก
โอ้ย
<laughs>
I'm the Flash
วันนี้โอ้ย
I am
โอ้ย
อ้าวทำไมจุ๊บไม่ติดอ่ะเอามาแล้ว
am Barrier
วันนี้ วันนี้จะวันนี้จะได้ไปไหม จะได้ไปไหม ขึ้นข้างบนนี้มันยากเย็นเหลือเกินจะได้จบมา chapter หนึ่งเนี่ยออกจากปราสาทยังไม่ได้ออกเลย
เย้
เขาบอกว่าให้ใช้เวทมนต์นี้เนี่ยต้องมีแบบชิลด้วย
อีอี อ้าว
อ้าว
อะไรเนี่ย
อ้าวมงเข้ามาทำไม มงเข้ามาแกล้งเรา
โหดร้าย
อ่ะไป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 
โหดร้ายมากมันมี skill อะไรบ้างวะเนี่ย
กดลูกกิ้งเลื่อนดูเอาอะ
ช่างมันช่างมันช่างมันไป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  ไปเหอะไปเหอะ skill มีเยอะ
จำได้ว่ามีดาบแถวนี้ไหม
มีเหรอใช่เหรอ
เออ
มีทางเนี้ยเนี่ยทางเนี้ย
ใช่ไหม แถวนี้
ไหนวะ
นี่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 
เข้าไปอ่ะเข้าไป
It look like a pretty weak
เปิดประตูเพื่อนแค่คลิกซ้าย
นี่นี่นี่
นั่นไงตอบมันคืออะไรอ่ะ
เอ Staff of the White Wizard
มัน อ้าว อ้าว
อ้าว โอ้
อ้าว
เลย
อ้าว อ้าว
ไอ้โคตรทำร้ายอ่ะ มันมันมันมีจุดมุ่งหมายด้วยว่ะ
ใครทำอ่ะตกลง
เออมังกรทำทำไม
เราไม่ได้ไล่อ่ะโลมทำไมโลมเป็นคนอย่างเงี้ยสตาร์ไววิสาทำอะไรได้ครับ
ทำอะไรได้
เออทำอะไรได้อ่ะ
อ่าน
ทำอะไรได้อะ
กดกดกดเมาส์กลางกดเมาส์กลางจะใช้ความสามารถอ้าว
แคปอ่าน
แค่นั้นเหรอ
เดี๋ยวนะ
ทำให้แสบตาเล่น <laughs>
กดเมาส์กลางใช่ไหม
อ้าว
ไม่ช่วยฮิวเนี่ยใจดีเนี่ย ตายเฉยเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันคาถาแกนดาฟนี่หว่า
คาถาแกนดา
เก็บแบบ
ทำได้
อ้าวทำไมไม่ขึ้นวะ
มันเป็นอ่า เขาบอกว่า passive เนี่ยจะทำให้ อ่ามีแสง มีแสงออกรอบตัวแล้วก็ อ๋อจะใช้ใช้ fear มอนได้ จะได้จะได้ไปไหมวันเนี้ย
อ้า ไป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 
อุ้ย
Um, The Flash
อุ้ย
<laughs> ทุกอย่างที่เห็นเมื่อกี้นั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะ นี่อยากได้หนังสืออ่ะ
เขาบอกว่าใช้อะไรนะ ใช้น้ำแข็งทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้โอ้ เอาคาถาจมน้ำนั่นน่ะ
อ้าวลาก่อนนี่ไงอยู่นี่
ยังยังยัง คิดว่าจะยังไม่ชูปิก กำมีการเตะวิ่งไปเตะคาถาให้จมน้ำด้วยนะ
เดี๋ยวมันบิงยังไงนะ
อันนี้ checkpoint
A S A S A
เอ เอส เอ Space Bar
มองมีป่าวะมองปลดเอาไฟเผาตัวเองก่อน
อ๋อ
กดไฟเผาตัวเองกดไฟแล้วเออ
ไฟเผา
คือเปียกน้ำอยู่มันใช้สายฟ้าไม่ได้ไป วันนี้จะจบไหมครับ chapter หนึ่งเนี่ย <laughs> ไปเถอะเสียเสียเวลา
ไม่ได้เล่นนานแล้วแบบอืม
เนี่ย จริงๆก็บอกว่าเสียเวลาก็นะ
แม่งตัวทำเสียเวลาเลยนี่หว่า
เอาตาย
<laughs> อุ้ยอุ้ยขอโทษ อุ้ยเกิดก่อนเกิดมาช่วยก่อน
อะไรกาโวกาโว
กาโวไม่รู้ไม่รู้โอ้ย อันนี้เราไม่เกี่ยวเราไม่ได้ทำเราปาดิสอยู่ข้างหลัง
อ้าว
จ้า อันนั้นแกล้งกันเอง
ปลาดิ ปลาดิสเหมือนกัน
โอ้ยจิตเลือดไหล
ดิสเราชิ่งอ่ะ อ้าว
กาโวอีกแล้ว
ผมก็ต้อง
อ้าวแมงมุมฆ่ากอบลินอ่ะ แล้วเราก็ไปฆ่าแมงมุมต่อใช่ไหม
อ่าฮะอันนี้คือท่าอะไรวะ
<laughs> ฆ่ามัน นั่นแหละทำดี นั่นแหละทำดี
ฟู โอ้ติดหนึ่ง
นี่คือท่าอะไรวะ
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
ไปแล้ว
อ๋อ
อ้า อ้าอ้วก
<laughs> กดผิดกดผิด ใครตัวสีเขียววะ ลืมหมดแล้วเนี่ย
เราไงตัวสีเขียว
แกล้งผิดคน แกล้งมงดีกว่า
ตัวแกล้งหมด
เขาบอกว่ากำแพงน้ำแข็งเนี่ย มันจะแรงก็ต่อเมื่อใช้แบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยจะแรง
อันแน่
มันจะระเบิดใช่ไหม
อันแน่
ไม่ไม่ไม่อยู่ใกล้ๆมันก็จะทำ damage เลย ยืนใกล้ๆแบบ damage over time มาก
น่าจะเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมันบ่นเหรอ
โอ้ย
โอ้โหใกล้ๆไง
กำ กำเดี๋ยวทุบทุบ
ทำอะไรอ่ะโอ้
แล้วก็มันก็บอกว่ามันแรงเลยลองนี่ไง
กำอ่ะ
อะ
<laughs> ทำแบบนี้ไว้
กำ
จะได้จบไหมเนี่ยวันนี้
เออ จริงๆ ตรงนี้แม่งโคตรอยากเอาคืนเนี่ย เวลาตอนกลับมาตอนย้อนเวลากลับมามันจะมีทหารแบบส่งเราไปตายเว้ย ต้องเอาคืน สนุกไหม เจอ มีเสียงเป่าแต่ด้วย เอาตายแล้ว
Thunderbolt Thunderbolt นี่มันเอาไว้ ล้างฟิลมอนวะมง
เออใช่ ไม่ตอบมุกให้หรอก
<laughs> ทำไมวะ อุตส่าห์เล่น
I'm the Flash
อันอันนี้คือจบแล้วเหรอ เดี๋ยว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 ก่อนไปเดี๋ยวเอาอ้าวกรรม
ไม่ทันละ
ไอ้
แอมแอมเดอะแฟลช
โลกมันรีบ
แอมเดอะแฟลช
I'm the Flash
ครับครับก็
ซุ่ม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 
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ <laughs> chapter หนึ่ง
เจ็ บจบ
<laughs> จบแบบโคตรรีบ ไอ้บ้าถึงเวลารีบก็รีบเหลือเกิน โอเคครับเจอกัน chapter หน้านะครับ chapter สอง